มีเงินเป็นล้านก็ซื้อชีวิตกลับมาไม่ได้ แต่มีเงินหลักล้านสามารถซื้อความปลอดภัยให้คุณได้ครับ
อ่า
ขายของไป นี่
ระบบตัว เอช ไอ ดี เนี่ยตัวเนี้ยนะก็มีข้อดีเยอะมากนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระบบเนี้ยไม่มีซื้อขายกันนะครับ ไปติดตั้งข้างนอกก็ไม่เหมือนกับออกมาจากโรงงานนะฮะถ้าอยากได้ก็ ซื้อไว้ใช้เองหรือมีไว้ครอบครองก็ได้ ตัวนี้ไม่แพงมากครับ ถูกๆนะสมควรจะมีติดบ้านไว้สักคันหนึ่งก็ยังดี อ่า
รถหรือซีเรียลวะเนี่ยเฮ้ย ต้องมีติดบ้านไว้นะ
มันก็ต้องมีติดไว้บ้างเนอะ
ของมันต้องมี
อ่า
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ safety เนาะ
ใช่ ก
เออ็ ไหนมาดู map map เนี่ย map แผนที่เนี่ยเห็นไหม
มีเงินเป็นล้านก็ซื้อชีวิตกลับมาไม่ได้ แต่มีเงินหลักล้านสามารถซื้อความปลอดภัยให้คุณได้ครับ
อ่า เดี๋ยวให้ดูเนี่ยให้ดู navigator เนี่ยอ่าแม่นยำและเที่ยงตรงมาก อ่าตอนนี้เราอยู่เนี่ย
เอาแล้วจะใช้ตอนกลางคืนได้ไหมครับ
เนี่ยใช้ได้
พี่บอกว่าเที่ยงตรง
ฮะ
เที่ยงตรงแล้วเราใช้ตอนกลางคืนนี่มันได้ไหม
เที่ยงคืนไง
<laughs>
มีเที่ยงวันกับเที่ยงคืนอ่ะ
อ่า
ถึงไฟเราจะสว่างแต่เราก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสายตาเพื่อนร่วมทางนะฮะ เพราะว่าเรามีระบบไฟสูงอัตโนมัตินะฮะ
เปิดปิดอัตโนมัติ
เปิดปิดอัตโนมัติ อ่าดูมีรถไฟรถสวนมา ไฟมันก็จะตัดมาเป็นไฟต่ำอัตโนมัตินะครับผม จ้ะ
โอเคก็ประมาณ
อ่ะถึงเวลาขายของ
แน่
แม่
ขายของใช่ไหม
แน่เปิดปิดอัตโนมัติครับไฟสูง
ระบบไฟสูงเปิดปิดอัตโนมัติฮะ อ่านชม
แน่
อ่า
อันนี้ทำยังไง
ก็ดันไปข้างหน้าหนึ่งทีครับ ดันคันไฟอะครับ
หนึ่งทีเท่านั้น
หนึ่งทีเท่านั้น
อ่าเพื่อ ระบบนี้จะทำงาน
ระบบ
ก็ต่อเมื่อรถไม่มีสวนกลับมาแต่ถ้ามี
แน่
อ่า
รถสวนกลับมา
ถ้ามีรถสวนกลับมาไฟก็จะเป็นไฟต่ำปกติ
อ่า ใช่ถูกต้องแล้วระบบนี้ถูกติดตั้งอยู่ในรถ
ใช่ครับ Ford Ranger wailtrak นะจ๊ะ
ไว้แท็กตัว
ขับเคลื่อนสี่ล้อ Bi-turbo
นะจ๊ะ
โอเค
แก๋ว
นี้
They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there.